เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Number One กับเกมเจ็ดบาปกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำหัวข้อที่หลายๆท่านนะครับได้ถามผมเข้ามาใน inbox เยอะมากนะครับเป็นหัวข้อที่เยอะที่สุดแล้วนะครับใน patch นี้ แล้วก็หัวข้อนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหัวข้อของคนที่เกลือจากกาชารอบนี้นะครับ มันก็คือหัวข้อนั่นแหละ จัดการน้องอลิซาเบธยังไง ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่ผมคิดว่ามันจัดการน้องอลิซาเบธได้แล้วก็เป็นตัวละครที่คิดว่าปั้นแล้วมันคุ้มนะไม่ใช่ว่าบางตัวเนี่ยอย่าง เอส อาร์ บางตัวก็มี skill ที่แบบว่าจัดการได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามัน มันก็คือ เอส อาร์ นะ <laughs> หรือว่า เอส อาร์ บางตัวก็ถามว่ามี skill แก้ทางไหมก็มีแต่ผมคิดว่าถ้าปั้นมาแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้แก้ทางแค่ตัวน้องอลิซาเบธนางฟ้าแค่ตัวเดียวไงซึ่งผมคิดว่าปั้นแล้วไม่คุ้มนะมันเสี่ยงเกินไปในการเอามาเข้าทีมนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ปั้นได้ปั้นคุ้มแล้วก็ใช้คุ้มนะครับไม่เสี่ยงเกินไป ป่ะนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครไหน แต่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นตัวละครจากความคิดเห็นของผมนะ บางท่านอาจจะมีตัวละครที่คิดว่าเฮ้ยมันดีกว่านะมันมันใช้แล้วคุ้มกว่าอย่างเงี้ยก็เป็นสิทธิ์ของท่านในการคิดนะครับแต่ผมคิดว่าเออไอตัวพวกเนี้ยเป็นตัวละครที่มันคุ้มนะครับแล้วก็สู้ได้ แต่ก็อยู่ที่ skill play ของแต่ละท่านด้วยนะครับนะ ก็แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะเออสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาดูใหม่แล้วก็ยังไม่กด subscribe นะครับหรือว่ากดไลค์ก็ฝากด้วยนะ โอเคนะครับไป ไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างนะ ซึ่งตัวแรกเลยนะครับที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้ จะเป็นตัวนี้ อาเจเมอร์ลินแดง ซึ่งอาเจเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครสาย ซี ซี ที่มี skill แช่แข็งที่สามารถลบ buff ของอลิซาเบธนางฟ้าได้ ซึ่งโล่อลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยมันจะป้องกัน skill ที่ไม่มี damage ไม่ได้อย่างเช่น skill แช่แข็งใบอย่างเงี้ยนะครับใบที่แบบว่าของเกาเทอร์ฟ้านะครับอันนั้นจะป้องกันไม่ได้นะเออ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงนะครับที่สามารถแช่แข็งได้ก็จะมีกุสตาฟเขียว เอส อาร์ แต่ว่าตัวนั้นก็เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ไงซึ่งถ้าเกิดเอาไปลง PVP เนี่ยผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับโอกาสตายมีสูงมากก็ใช้เป็นอาเจเมอร์ลินแดงนะครับที่มันคุ้มนะมันสามารถเล่นต่อได้นะครับไม่ใช่แค่ skill แช่แข็งอย่างเดียวไงเพราะว่าเจเนี่ย คือหนึ่งเลยตัวเจมีแฟชั่นง่ายเพราะว่าใช้แฟชั่นเดียวกับเมอร์ลินเขียวซึ่งมันหาง่ายนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยตัวของอาเจเนี่ยก็ถ้าปั้นเนี่ยตัวนางจะมี status ที่สูงกว่าตัวอื่น สองนะครับตัวเจเมอร์ลินแดงเป็นตัวละครที่มี skill หนึ่ง ที่สามารถใบการ์ด skill ประเภท heal ได้เพราะว่าใน patch เนี้ยใน meta ของเซิร์ฟเอเชียตอนเนี้ยทีมลอสเวนอลิสนางฟ้าคิงฟ้า แล้วก็เมอร์ลินเขียวเนี่ยไอสี่ตัวเนี้ยคือเป็นตัวละครที่เจอบ่อยมากนะครับใน PVP นะ ถ้าท่านเจอคิงฟ้าเนี่ยก็ใช้เมอร์ลินแดงเป็นตัวใบการ์ด skill ประเภท heal ได้คิงฟ้าก็จะไม่สามารถลบ debuff ได้แล้วก็ชิวๆแล้วนะครับถ้าเจอนะ แล้วก็ยังมี ulti ที่เหมือนกับเมอร์ลินเขียวแหละนะครับ ก็คือตีเดี่ยว แล้วก็ทำการใบ้การ์ด skill ประเภทโจมตีของอีกฝ่ายสอง turn ก็ไว้ยิงใส่ลอสเวนก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ท่านไม่มีเกาเทอร์นะ ก็ใช้ skill ulti ของเมอร์ลินเนี่ยแหละ เป็นตัวใบ้การ์ด skill ประเภทโจมตีของลอสเวน ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าเออปั้นละคุ้มนะครับ ใช้ได้หลากหลายโหมด Raidboss แดงนะครับ PVP หรือว่า PVE ก็ได้นะครับ ปั้นแล้วคุ้มนะ แต่ว่าข้อเสียของเมอร์ลินแดงเนี่ย ถ้าเจอทีมที่ผมบอกไป คิงฟ้า ลอสเวน อลิสนางฟ้าเนี่ยคือก็ค่อนข้างโอเคนะครับ สู้ได้ แต่ว่าถ้าเจอทีมเอทรอซ่าเขียวเนี่ย คือเจเมอร์จะเป็นตัวละครที่ทำอะไรไม่ได้เลย แพ้แข่งก็ไม่ได้ ติดโยยุของเอทรอซ่าเขียว ก็เป็นตัวที่แพ้ทางนะ แต่ว่าแล้วแต่คนจะเล่นนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่า step การเล่นที่มันโอเค พวกเอทรอซ่าเขียวก็ไม่ใช่ปัญหา อีกอย่างอาเจมือแดงนี่คือไม่ค่อยมีคนเล่น ถ้าท่านไหนที่เจอเนี่ยคือแบบอาจจะแก้ทางไม่ทันไง เออแล้วก็ได้เปรียบนะครับ ถ้าเจออลิซาเบธนางฟ้านะ เพราะว่าไม่มีคนเล่นไง เออไม่ค่อยเจอนะครับ โอเค ตัวที่สองเนี่ย จะเป็นตัวนี้เลยนะ เป็นป๋าเขียวนะครับ ป๋าเขียวตัวเนี้ย นี่คือ the best of the one เลยของตัวผมนะครับ คือผมใช้ป๋าเขียวนี่แหละนะครับ ในการผ่าน PVP ในช่วงแรกนะ ในเซิร์ฟเอเชียนะครับ ซึ่ง skill key ที่สามารถตบอลิซาเบธนางฟ้าได้เนี่ย คือ skill สองของป๋านะคูเอลซันนะครับ ที่แค่สองขึ้นไปเนี่ย จะลบ buff ได้ ก็ใช้ skill สองที่แค่สองขึ้นไปนะครับ ลบ debuff ไป ลบ buff ไปแล้วก็ตี pure ได้แล้วนะครับ อืม แถมติดเผาไหม้ด้วย บอกเลยโดนหนักกว่าเดิมนะ แต่ว่านอกจาก skill สองของป๋าแล้วเนี่ย ผมยังถือว่าป๋าก็เป็นตัวละครที่แก้ทางได้ดีอยู่อีกตัวหนึ่ง เนื่องจากว่าป๋าเนี่ยเป็น pure damage โล่ของอลิสนางฟ้าเนี่ยคือมันจะกันพวก skill ที่แบบว่าเจาะเกราะคูณสาม crit damage คูณสามอะไรอย่างเงี้ย มันจะกันพวก skill ที่มีเอฟเฟกที่ไม่ใช่ pure damage อย่างเช่น อ่ารีวายอย่างเงี้ย ที่ crit damage คูณสามใช่ไหมเอฟเฟกต์ crit damage ก็จะไร้ผลนะครับ skill หนึ่งของป๋าก็เป็น pure damage นะครับ ตีไป pure damage แรงอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะเข้าโล่ง่ายนะ คือตีไปโล่แตกง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามันแรงไง ความแรงนี่คือสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แรงมาก แถมป๋าเนี่ยกัน stun ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิด ulti เต็มจาก passive คือมันดีมาก คือเอาตัวป๋ามาใช้แก้ทางอลิสนางฟ้านี่คือสบาย ulti ก็แรงนะ ulti นี่คือแรงมากนะครับ แรงสุดในเกมด้วย pure damage คือกด ulti ใส่โล่เนี่ยยังไงก็ตายนะครับ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายมีเลือดที่ไม่สูงพอ รับรองว่าตาย ป๋าเขียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จัดทีมได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่นทีมป๋าเกาเทอร์แดงนะครับ เกาเทอร์เขียว ลอสเวนอย่างเงี้ยเออนะครับ ก็ได้ หรือว่ามีป๋าคิงฟ้าเกาเทอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าลอสเวนป๋าคิงฟ้าก็ได้ คือจัดได้หลายทีมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในเกมนี้นะครับที่จัดได้หลากหลายทีมไปสู้กับอลิซาเบธนางฟ้านี่คือค่อนข้าง easy มากนะ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะดัสมันฟ้า ดัสมันฟ้านะซึ่งหลายๆท่านอาจจะบอกว่าพี่ skill หนึ่งของดัสมันฟ้ามันตีไม่เข้านะพี่ซึ่งแน่นอนนะครับ skill หนึ่งมันตีไม่เข้าแน่นอนอยู่แล้วถ้าอีกฝ่ายมีโล่ แต่ว่า skill สองของดัสมันฟ้าเนี่ยเป็น skill ที่ debuff เลือดไหลให้กับอีกฝ่ายนะครับถ้าอีกฝ่ายมีโล่เนี่ยมันจะ dot โล่อีกฝ่ายลดลงไปเยอะอยู่นะครับค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดัสมันฟ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครสายเจาะเกราะที่เล่นกับทีมเจาะเกราะได้ดีมากแล้วก็ดัสมันฟ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่หาง่ายเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ดัสมันฟ้านี่เกลื่อนนะครับก็หาง่ายเล่นกับทีมเจาะเกราะได้อย่างเช่นมีลูเกานะครับลิเลียฟ้าดัสมันฟ้า สู้กับทีมลอสเวนได้นะครับทีมเนี้ยเจาะเกราะเพราะว่าผมลองแล้วในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ซึ่งทีมเจาะเกราะในเซิร์ฟเกาหลีผมเนี่ยก็เป็นทีม main ด้วยนะครับคือเป็นทีมที่เล่นบ่อยมาก ซึ่ง step การเล่นของดัสมันฟ้าเนี่ยพยายามใช้ skill สองไปก่อนให้มันติด debuff ก็ตีไปพอ turn สองเนี่ยมันก็จะกางโล่ชัวร์นะครับตาม step ของอลิสนางฟ้าคือยังไงมันก็กางโล่นะ พอมันกางโล่เนี่ยถ้าทีมอีกฝ่ายไม่มีคิงฟ้าลบ debuff เนี่ยบอกเลยว่าเสร็จนะครับตานั้นนี่คือโอกาสชนะนี่คือค่อนข้างสูงแหละ เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอกาสชนะมันสูงมากนะ เพราะว่าโล่อีกฝ่ายนี่คือติด dot ไงติด dot เลือดอยู่นะครับก็ลดเยอะ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายมีคิงฟ้าเนี่ยก็จะสู้ยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าทีมท่านมีลูเกาเนี่ยไอ้ลูเกายิงเจาะเกาะไปยังไงก็ตายนะครับอืม แต่ก็อยู่ที่ step การเล่นของแต่ละคนด้วยแล้วก็ดวงการ์ดของแต่ละคนด้วยนะครับว่าในแมตช์นั้นอ่ะมันจะยากขนาดไหนนะครับในการสู้ แต่ผมลองแล้วนะทีมเนี้ยทีมเจาะเกาะเนี่ยดัสมันฟ้าลูเกาแล้วก็ลิเลียฟ้าตัว sup ก็เป็นเมอร์ลินเขียวผมการันตีเลยว่าชนะได้ โอเคนะครับในเซิร์ฟเอเชียตอนนี้ก็มีอยู่สามตัวละครที่ผมคิดว่ามันสู้ได้เป็นยังไงบ้างทุกท่านนะมีสามตัวละครนี้ไหม ถ้าท่านไหนที่เกลืออยู่แล้วก็ไม่ได้อลิซาเบธนางฟ้าสักทีก็ปั้นป่าเขียวดัสมันฟ้าหรือว่าจะเป็นอาเจมือแดงก็ได้ ป่าเขียวก็อยู่ได้หลายทีมดัสมันฟ้าก็อยู่ทีมเจาะเกราะส่วนอาเจเมอร์ก็อยู่ได้หลายทีมนะครับอยู่ทีมป่าเขียวก็ได้นะเออคือจับเมอร์แดงแล้วก็ป่าเขียวมาใช้ด้วยกันก็ได้นะก็จะมีเมอร์แดงป่าเขียวเกาเทอร์แดงหรือว่าเกาเทอร์เขียวก็ได้นะ ก็มาทำตามสัญญานะครับหลังจากที่บอกไปนะครับว่าจะทำนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านด้วยนะครับว่าท่านจะรับมือยังไงแล้วก็ดวงการ์ดที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ step การเล่นของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาดูใหม่ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเป็นคอนเทนต์ไหนก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับแต่ในผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม โอเคนะครับมาเดี๋ยวแถมให้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปลง PVP ให้ดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเจอน้องอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทีมนี้ก็มีป่าเขียวนะครับมีเมอร์แดงมีเกาเทอร์แดงแล้วก็มีลอสเวนนะครับเป็นตัว sup ไป ก็มาดิครับอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ย ว่าจะเจอปะ นี่ไงเจอพอดีนะครับ มีลิสนางฟ้ามีไอตัว The Movie นะครับแล้วก็มี Lost Vein มา ซึ่ง turn แรกเราก็รวมการ์ดของเกาเทอร์นะแล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดนะครับ นี่ให้กับเกาเทอร์ แล้วก็ใบยาวๆ ตาม step ยาวๆไป สอง turn เนาะๆนะครับเต็มมือหมดมือไปดิ กลางโล่หรือเปล่านะครับอ่ะกลางโล่ชัวร์นะตานี้ มากลางโล่มาเพื่อน อ่ะรวมการ์ดนะครับรวมการ์ดมาแล้วก็กลางโล่ พอมันกลางโล่เนี่ยเราก็บอกยังก่อนนะเพื่อนแช่แข็ง แล้วก็เลื่อนขั้นให้กับป่านะครับอืม แล้วก็ใช้ป่าตีไปทุบไป แค่แข็งไปก่อนนี่ไงโล่หายไปดิแล้วก็ขอป่าทุบหน่อย อืมเกือบตายนะครับโอเคถือว่าสวยนะเหลือเลือดไว้หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับตัวมันใช้ passive ไงก็ถือว่าดีแล้วอืม ยิงเมอร์แดงมา รัวๆนะครับ ก็ระเบิดเวลาอาร์ไปดิเนี่ยเกาเทอร์ ulti แล้วก็ป่า ตีใช้ป่าก่อนดีกว่าอ่ะป่าตีไป แล้วก็เกาเทอร์ ulti แล้วก็ขอทุบเอลิซาเบธนางฟ้าดีกว่านะครับ play safe อ่ะทุบไป ยังไงก็ต้องตายนะตานี้นะครับไม่รอด มาเกาเทอร์ ulti ไปก่อนนะ ระเบิดเวลาอะ นี่ไง อืมหืมแล้วก็ขอทุบหน่อยแล้วกันนะเรียบร้อย ก็เป็นไงบ้างทุกท่าน เนี่ยอาเจเมอร์แดงเนี่ยแหละนะครับคือตัว key man เลยของทีมนี้ นะของ patch นี้ด้วยนะครับเป็นตัว key man เลยอาเจเมอร์ แต่ว่าเกือบตายแล้ว <laughs> อ่ะตีป่ามา ลอสเวนใกล้มี ulti แล้วด้วยต้องเคลียร์ลอสเวนไปก่อนนะครับอ่ะแช่แข็งไป แล้วก็โยนบอลใส่ นี่ แล้วก็ใช้ป่า ตีตีเมอร์แดงไปนะครับประมาณนี้
愚かな。
แช่แข็งไปก่อนนะแล้วก็ป่าตีไปแล้วก็ป่าทุบอาเจ๊ นี่ไงสองหมื่นสาม การ์ดขึ้นดีด้วยรอบนี้นะครับ มา
これは警告だ。
เขาก็ลดเกณฑ์ ulti ของป่านะ กลางโล่นะครับ มาพอมาถึง turn นี้เราต้องจัดการลอสเวนเข้าไปก่อนนะครับอย่างนั้นยุ่ง โดยใช้ป่าทุบไปสอง skill เลยนะครับแล้วก็ใบ อ่ะทุบไปก่อนป๋า อืม อืมเขาเรียกว่าลืมเลือกเป้าไงแต่ไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ไหม ปึ๊บยังไงโอ้ได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ลืมเลือกเป้านะครับเกือบแตกแล้วไงลอสเวนเกือบใช้ ulti ได้ โอเคแต่ก็จบแล้วแหละนะครับตานี้ ปิดฉากกันดีกว่ามาป๋า ulti แล้วก็ตามด้วยเกาเทอร์นะครับ play safe ปึ๊บ เรียบร้อยแปดหมื่นหนึ่ง ก็นั่นแหละนะครับ ผมบอกเลยว่า ทีมเนี้ยเอาเรื่องใน patch นี้ เป็นทีม meta ใหม่นะครับ ใน patch นี้ด้วย ถ้าท่านไหนที่ยังไม่มีอลิซนางฟ้านะครับ ก็ใช้เนี่ยแหละทีมนี้แหละนะครับ เมอร์แดง เกาเทอร์ แล้วก็ฝาเขียว คือเป็น the best เลยของ patch นี้นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ ไปแล้วนะครับ ไปจริงแล้ว โอเค แล้วเจอกันครับผมคลิปหน้า บ๊ายบายครับ